น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสแบบนี้นะคะทุกคน ตอนนี้พี่ยิ้มมันยังไม่ตื่นทุกคนเหมือนเดิมตลอดตั้งแต่มีลูก2คนเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้มันไม่เคยจะเข้าไปนอนในห้อง ให้พี่โบอยู่กับลูก2คนทำงานเสร็จมันก็นอนในห้องเลยทุกคน ตอนเนี้ยมันยังไม่ตื่นเลย จะเที่ยงแล้วเนี่ยทุกคน ไม่เคยจะตื่นขึ้นมาดูแสงพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าหรืออะไรนะไม่เคยเห็น ตื่นทีไรบ่ายทุกที จะให้ไปทุลังทุละให้หน่อยก็ไม่เคยจะตื่น เดี๋ยววันนี้รู้เลยนะคะทุกคนสำหรับการปลุกผัวแบบพิสดารนี่พี่โบถนัดนี่ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงรถไหมตอนนี้พี่ชาติเขากำลังบ้ารถผีสิงของเขามาก พี่โบเห็นแล้วพี่โบก็เลยคิดไอเดียหนึ่งออกว่าพี่ยิ้มแม่งขี้เซาเดี๋ยววันนี้นะจะได้เจอรถผีสิงพี่ชาติ พี่ชาติเขาไปทำท่อมาท่อซิ่งแบบ The Fast 5
Oh my god!
เดี๋ยววันนี้นะพี่โบนะจะหวานพี่ชาติให้ไปปลุกพี่ยิ้มหน่อย แต่ว่าปลุกยังไง เดี๋ยวมารอดูกัน ไม่ธรรมดาแน่นอนทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูก่อนไอพี่ยิ้มเนี่ยตะวันโด่งแล้วเนี่ยมันยังไม่ตื่นเลยทุกคน
ฝันถึงแฟนเก่า ในฝันมันช่างดี
ยิ้ม ยิ้ม เที่ยงแล้วไม่ตื่นอีกเหรอ
จะนอนไป ตอน เช้า
มันเที่ยงมันบ่ายแล้วไม่รู้จักตื่นนะ
4 โมง
เห็นไหมทุกคน เห็นความขี้เศร้าของพี่ยิ้มมันไหม ขนาดลุกเรียกให้มันตื่นมันยังไม่ตื่น เดี๋ยวไปหาพี่ชาติดีกว่า ตอนนี้เขากำลังทำรถผีสิงนะ โอ้ ไปทำท่อซิ่งมาด้วย พี่ชาติ รถเท่อะ
ใช่ไหม
โอ้ยนี่ดูท่อ
โคตรเท่เลยอะ กำลังแรงขึ้นเรื่อยๆไล่เบา
แรงขึ้นเรื่อยๆช่วยอะไรหน่อยดิพี่
ถือกล้องมาไหมอ่ะ ช่วยอะไรเฮ้ยอยู่ๆเขามาบอกช่วยหน่อย
ช่วยอะไรหน่อยนี่ไปทำอะไรกันหน้าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมหน้าเลี่ยมแป๊บเลยหนวดเนิร์ดไม่มีเลย
เฮ้ย
โอ้โห
ลอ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 ไม่เคยรอใคร
หน้าเด็กลงนะเนี่ยตั้งแต่ขายน้ำยาเนี่ย
โอ้แล้ว ใช่วันนั้นเผลอดิ
ทำไม
เช็ดรถเสร็จแล้วไม่ได้ล้างมือลูบหน้า
หนวดร่วงเลย
ใช่ตื่นเช้ามาหนวดหายหมดเลย
เงาเลยหน้าเด็กลงเลยโอ้โห
เงาแวบเลยโอ้โหไอ้เหี้ยโฆษณาเกินจริง
โฆษณากันจริงนี่เดี๋ยวฟ้องเลยพี่ชาติไอ้อ้วนมันยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
หุ่นเล่น เนี่ยนัดไปรับของกันวันนี้มันยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
ช่วยอะไรหน่อยดิ
ทำอะไรเหรอ
เดี๋ยวพี่ชาติอะสอนหนูขับรถคันนี้นะ
อ๋อได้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 
หนูจะเอาไปเบิ้ลท่อใส่ผัวหนู
เอาไปทำอะไร อ๋อเฮ้ยแต่พี่ทำท่อเงียบไปแล้วดิเนี่ย
จะไปปลุกมัน เฮ้ยทำกลับให้มันมาดังเหมือนเดิมอยู่นี้
นี่ มาดูดิเมื่อก่อนมันดัง
เอ้า
พี่ก็เลยเชื่อมปิด
แล้วทำไมเงียบอ่ะ
ให้มันเงียบไง
ไม่ได้หนูต้องการให้มันดังวันนี้
โอ้โหนี่เดือดร้อนคุณต้องมาเจียออกอย่างนี้เนี่ย
เอาออกเลย
เดี๋ยวฟังเสียงตอนที่มันยังไม่ออกก่อนไหม
ได้ โอ้โหเพราะเกินไปอ่ะ
อ๋อ
เพราะเกินไป โอ้ยไม่พอไม่พอ
เหรอ
ไม่พอ ต้องการแบบวันนั้นที่พี่ชาติทำมาวันแรกอะแบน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 อย่างนั้นอะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อ่ะได้เดี๋ยวทำให้
นี่ทุกคน นี่พี่ชาติเขาเจียปิดไปแล้วนะคะดังเกินชาวบ้านด่า
พ่อเอาพ่อด่า
พ่อด่าเหรอ
เออถ้าพ่อไม่ด่าไม่ทำหรอกพ่อบอกมึงรีบไปทำให้มันเงียบเลยนะชาวบ้านเขาด่า
วันนี้เราต้องการให้มันดังพี่เดี๋ยวค่อยเชื่อมกลับเหมือนเดิมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาให้พี่ชาตินะเดือดร้อนพี่ชาติต้องมาเจียไอ้ตรงนี้ทิ้งอีกแต่ไม่เป็นไรไม่งั้นก็ไม่ได้ไปไหนนะคะจะได้ปลุกพี่ยิ้มโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ยิ้มมันจะตะลึงกับความคิดสร้างสรรค์ในการปลุกผัวครั้งนี้ไหมต้องภูมิใจแน่ๆเลยอะมีเมียแบบนี้ต้องภูมิใจที่สุดเร็วๆพี่
เดี๋ยวใส่อุปกรณ์ช่วยก่อน
โอ้โห ออกไหมเนี่ย
มันจะออกยากนิดนึงเพราะว่า ทำไว้แน่นพอสมควรไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดใส่มอเตอร์ไซค์เขานี่เวลาเขาขับตามตูด
ไม่เอาออกแล้ว อ๋อ รถมันแรง
เออ
โอเคเดี๋ยวเรารอตอนที่พี่ชาติเอาออกเลยดีกว่าตอนนี้ไอ้อ้วนมันยังไม่ตื่นหรอกมันนอนขี้เซาโอเคเดี๋ยวเราเลื่อนรถออกแล้วเรามาดูเลยค่ะ
1 hour later.
โอเคไปได้ ขึ้นรถอีหนู
ให้หนูขับเองเลยนะ
เออ
เส้นทางเนี้ยหนูเดินมาแล้ว
เออเดี๋ยวก็รู้ลูกเพิ่งคลอดด้วย
โห
อะไรวะ
มันจะทะลุลงไปนะ
เออ พื้นมันจะทะลุระวัง
พื้นเนี่ย
บิดถอยน่ะเออ
ติดแล้วทำไงอะเกียร์หลังเหรอถอยหลังเหรอ
ถอยหลังก็ดึงลง
อาป่ะตัวอาป่ะ
ตัวอาเหยียบคลัตช์ก่อน
เหยียบคลัตช์คลัตช์คืนไหนอะเหยียบคลัตช์คลัตช์คืนไหนอะ
ไอ้วังตายแน่ตายแน่ไอ้วัง
เฮ้ย
คลัตช์คืนซ้ายเหรอ
เออนี่จำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เบรกอันไหนรู้เนี่ย
เกียร์กลาง
เอออย่าไปเหยียบคันเร่งนะคันเร่งไม่ต้องเหยียบเดี๋ยวรถแรง
คลัตช์คืออันซ้ายเหยียบให้สุดนะ
แล้วใส่เกียร์ เอาตีนไปแตะเบรกไว้ แหละ
เออ
เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์
ไม่ตามมาล่ะ
ถ้ารถมันแรงเดี๋ยววิ่งเร็วก็เหยียบคลัตช์คันนี้มันไม่ดับ
โอ้ แรงว่ะ
เออ
ขนาดไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบคันเร่งนะเนี่ย
ใช่คันนี้มันไม่ดับ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ หักพวงมาลัยไหมสุด อย่าไปชนคาริเบียนกูอ่ะ
นั่น
เฮ้ย
ไหนบอกไม่ดับอ่ะ
ค่อยๆนี่ไปปล่อยเร็วมันก็เร็วนี่ไปเหยียบคลัตช์ปลดเกียร์สตาร์ท ผมว่ามันตื่นก่อนแน่เลยน่าจะมาปิดเครื่องอยู่
2,000 years later.
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันตื่น
อ๋อเข็นไปเดี๋ยวเข็นไป
โยชิเชียร์ใหญ่เลยอะ
เอาแค่นี้อ่ะ
เอาแค่นี้พอ
เฮ้ยขับออกมาได้ก็เก่งแล้วนะโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
เดี๋ ยวมันตื่นพี่
อันนี้ขับยาก
จากนี้เข็นเข้าไป
โอ้โหโคตรไกลเนี่ยจากเนี้ยเข้าบ้านอ่ะ
โอ้โหประตูพี่อะไม่ได้ช่วยชีวิตอะไรเลยนะ
นี่มาดูวิธีปิดประตูบานนี้ <laughs> อย่างเงี้ยมันไม่อยู่
ทำไง
มันต้องอย่างนี้
โอ้โห
<laughs>
ไม่เหลืออะไรที่ถูกใจเธอเอาใจก็ทำให้เธอรำคาญ
รถจะหลุดออกจากกันนะเนี่ย
อยู่
ไม่ได้พี่ ทำไมหอบอ่ะ
มึงทำทำไมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เหนื่อยชิบหาย
คลิปอะไรวะเนี่ยทำไมมันเหนื่อย
ไอ้เหี้ยรถก็หนักนะเห็นอย่างเงี้ย
โอเคทุกคนกว่าจะเอาขึ้นมาได้โอ้โหทำทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเหมือนแกล้งตัวเองกับแกล้งพี่ชาติอย่างเงี้ยไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้นะคะนี่รถได้เข้ามาจอดในนี้เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเริ่มแผนการเลย
หันตูดเข้าไปหันตูดเข้าไป
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ชาติเปิดประตูเปิดไฟ
ไป standby ในรถ
เบิ้ลทำไงใส่เกียร์ว่างเหรอ
ก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเกียร์ว่างแล้วสตาร์ทอย่างเดียวแล้วเบิ้ล
อ๋อ
สตาร์ทแล้วมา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 เลย เดี๋ยวพอพี่เปิดประตูปุ๊บ
ปึ๊บ
โบก็ติดเครื่องเลย
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย
เอาจังๆหน่อยจังๆ โอเค
เป็นไงเป็นไงพี่ <laughs> ตื่นไหม
โอเคโอเค สวยสวยสวยเฮ้ยดีว่ะเสียงดังดีว่ะแตนโลมิก
หูอื้อเลยอ่ะ
เสียงไม่โคตรแว้นน่ะเออ เอาอย่าง
ตื่นไหม
เป็นบ้าอะไร
จะตื่นไหม
โอ้
มันวะพี่
ฮะ
มันวะรถแข่งอ่ะ
เออว่ะเสียงมันเล้ามากเลยอ่ะ
นี่ตื่นไหมมันจะตื่นปะ
บ้าอะไรวะ เยี่ยเหม็น
เหม็นเหม็นเฮ้ยเหม็นอ่ะตื่นแล้ว
บ้า
ตื่นแล้วว่ะ
เออ
ยังไม่หมดสนุกเลย
ไหนมานี่ดิลุกมานี่ดิ โหโคตรเหม็นเลย
โอ้
ตื่นแล้วว่ะยังสนุกอยู่เลยอ่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเหรอ
โห
โอ้โห
ไอสัตว์จะตกอีกรอบไหมเนี่ย
มันจะมืดแล้วเนี่ย
คือจะตายเพราะควันมันเนี่ยเหม็นที่หายเลยโคตรดังเลยเหี้ย
ดังไหม
อุ้ยแต่ว่ารถแรงจริงว่ะ
แม่งดังกว่าไตโรมิกสัตว์
โอ้ยดังนี้แป๊ดเลยอ่ะบอกแล้ว
มาไหม
มันดิ
เดี๋ยวไปสนามด้วยกันมึงไปเล่นที่สนามนู่นนี่เหี้ยจะเบิ้ลอะไรก็เบิ้ลไปเบิ้ลเหี้ยในห้องไอ้สัตว์โอ้โหสัตว์
รู้ไหมกว่าจะมาได้เนี่ยทุลักทุเลแค่ไหน
มึงก็ปลุกดีๆก็ได้แล้ว
ไม่ได้มันไม่ได้
ปลุกไป 3 รอบแล้วมั้ง
ควันไก่ย่างแม่งยังเพิ่งหายไปเมื่อวันซืนเองมั้ง
ไปตื่นแล้วมาช่วยกันเอารถออกดังไหม
แล้วขับเข้ามายังไงวะเนี่ยโอ้โหโคตรขยันเลย
ไม่ได้ขับกูเข็นเข้ามา
มายังไงวะแล้วมันเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วพอดีจัดเลย
ดูดิ
นั่นน่ะดิ
จอดเต็มคันพอดี
แล้วจะออกยังไงวะเนี่ย
จอดเต็มคัน
ใครขับวะ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้เข็นมา
กูเข็นมา
ฝีมือเกิน
เฮ้ยขอฟังอีกทีได้ไหมเมื่อกี้เสียงมันไม่ได้ยินอ่ะ
พอเหม็นเหม็น เหม็นเหม็นหูเหม็นบ้าน
จริงเหรอทีนี้
แต่ว่ารถดีรถดีพี่ชาติทำดีดี
ดีไหมอีกทีอีกที
รถดีอะไรไม่ได้ใส่อาหารมันรถดีได้ไง
โอ้ไอ้จัน
ฟังไหมฟังอีกรอบไหม
ไปเลย
อุ้ยเขาขับสนุกมากเลย
เอาประตูปิดไม่ได้อะ
ไม่ได้
รถไหล
เอาแล้วมึงเปิดประตูมาไงอะ
ก็ขยับรถดิ
อะไรวะพวกมันทำตอนไหนวะ
โอเคไปถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ฮะ อะไร
Subscribe ให้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะมาดูกัน
มันใช่เรื่องที่น่ากดไลค์ไหม
เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าถ้าพี่ยิ้มมันขี้เซาอีกพี่โบจะหาวิธีอะไรมาปลุกพี่ยิ้มมันมารอดูกัน
เหี้ยท่อเขาอย่างดังเลย
นั่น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 
ดูดิพี่เอาไอ้นั้นออกมึงเชื่อดูดิเห็นป่ะ
โอ้โหแล้วใครเกียร์ซะ
โอ้ยเกียร์ตัดออกเพราะว่าเสียงมันเอาเสียงไง
ไอ้ โอ๊ย
เข้า โอ้ย เสียงเขาดังเอ้ยไม่ต้อง
จะใส่เกียร์ทำไม
อย่าใส่เกียร์พุ่งชนเสา
จะใส่เกียร์ทับตัว
เหี้ย
โอเคไป
ชิบหายกระเด็นน้ำเนื้อ
จริงเหรอ
เออ
โอเคไปคลิปนี้นะคะลากันไปก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หลอนเหรอ
ไป
ดีดเหรอ
ช่วยกันขนรถออก
รถแรง
เข็นดิ
เฮ้ยไม่พ้นชนเสา
เอาแล้วขับมาไง
กูโยก3 รอบ
โอ้โห